สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับวันนี้ผมแนะนำพลอยสวยงามนะครับเป็นพลอยนพเก้านะครับพลอยนพเก้าของไทยเราคือพลอย9ชนิดนะครับมีอะไรบ้างครับที่เห็นในรูปภาพในวิดีโอที่ผมจะถ่ายทำให้ชมในวันนี้นะครับผมจะมีพลอยอะไรบ้างนะครับผม เห็นไหมนะครับตัวนี้ ก็จะมีเริ่มจากสีแดงก็เรียกว่าพลอยทับทิมนะครับตัวนี้คือสีแดงพวกนี้รอบๆที่ผมเอารอบๆไว้ตัวนี้เป็นพลอยทับทิมนะครับผมทับทิมสีแดงนะครับอันที่1นะครับอันที่2นะครับตัวนี้สีฟ้าพวกนี้สีฟ้าสีขาวคือตัวนี้ที่เป็นพลอย เพทายนะครับที่2คือพลอยเพทายที่3คือพลอยมรกตสีเขียวตัวนี้นะครับผมมรกตสีเขียวนะฮะ แล้วอันที่4ตัวนี้คือมุกดาหารหรือมูนสโตนนะครับตัวนี้สีขาวอมเทาๆนี่นะครับผม ตัวนี้ส่วนก้อนนี้เป็นของเพทายนะครับอันที่5คือไพฑูรย์ไพฑูรย์ตัวนี้มันมีตาตัวนี้มีขามีตาไพฑูรย์ทั้งไม่มีขาก็มีนะครับตัวนี้เขาเรียกคิสบอลินนะครับผมอันที่5อันที่6คือไพลิน ในไพลินสีน้ำเงินนะครับที่6ไพลิน อันที่7โกเมนแดงแก่ก่ำโกเมนเอกก็คือพลอยโกเมนก็คือตัวนี้นะครับพลอยโกเมนแดงแก่ก่ำโกเมนเอกคือพลอยโกเมนนะครับผมอันที่8คือบุษราคัมสีเหลืองคือตัวนี้นะครับผมอันที่9ก็คือเพชรที่เล็กๆตัวนี้เม็ดเล็กๆนะครับผม สีขาวใสตัวนี้ เม็ดเล็กๆ2เม็ดตัวนี้ครับผมอันนี้คือพลอยนพเก้าของไทยเรานะครับเมื่อรวมกันแล้วหรือใครมีไว้ในครอบครองหมดทั้ง9ชนิดเนี่ยจะมีพลังมากเลยนะครับจะมีพลังอย่างมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น อย่าลืมซื้อหามาไปในครอบครองนะครับ ก็ดูได้ในช่องของ10กรอัญมณีนะครับในช่องของ YouTube นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมดูในเว็บไซต์ของ10กรอัญมณีด้วยครับนี่ตัวนี้เพทายสวยนะครับเม็ดนี้ ประกายไฟดีมากเลยนะครับตัวนี้เห็นไหม เนื้อพลอยสะอาดมากเลยนะครับเพทายสีฟ้านะครับผมหายากมากนะครับผมปัจจุบันนี้พลอยทุกชนิดที่สวยๆมันไม่ค่อยมีแล้วครับผมอันนี้มาให้ชมกันนะครับผมเนี่ยพลอยเพทายส่วนมรกตนะครับมรกตเนี่ยหนึ่งในพลอยนพเก้าเนี่ยครับมรกตคือตัวนี้นะครับ เนี่ยพลอยละหมดก็มรกตสีเขียวเม็ดนี้เป็นมรกตโคลัมเบียนะครับสวยนะครับเป็นมรกตโคลัมเบียนะครับ หนัก2กว่ากะรัตนะฮะ2กะรัตกว่าๆนะฮะ มรกตโคลัมเบีย สวยนะครับสวย มรกตครับผม สนใจ 0634340930 ของสิบกรอัญมณีนะครับผม มรกตนะค ครับผม เนี่ยตัวนี้ มุกดาหารหรือ moonstone นะครับผม ตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้มีเหลือบด้วยนะครับมุกดาหารหรือ moonstone หินพระจันทร์นะครับเป็นหินพระจันทร์นะ ส่วนเม็ดนี้ก็เป็นเพทายสีฟ้าเม็ดนี้ใหญ่นะครับหนัก17กะรัตนะครับผม ส่วนเม็ด นี้ ตัวนี้ก็เรียกว่าพลอย Cat's Eye นะครับพลอย Cat's Eye หรือพลอยไพฑูรย์นะครับผมหนึ่งในพลอยนพเก้าเนี่ยเห็นไหมตามันจะลอกแรกลอกแรกวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้แหละครับผม มันเป็นธรรมชาติของมันนะครับผมตัวนี้สวยงามมากนะครับเป็นดวงตาที่3นะครับเป็นดวงตาที่3เนี่ยตัวนี้ นะคริสโบลินนะครับผมพลอยสีส้มเนี่ยหาได้ยากมากนะครับอัญมณีสีส้มพลอยไพฑูรย์สีส้มไม่มีนะครับมีอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถาน แห่งชาติที่ของสมิธโซเนียนอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับผม52กะรัตนะ52กะรัตของสีส้มเนี่ยนะครับผมนอกนั้นไม่มีนะครับเป็นพลอยหายากนะครับ ตัวนี้ก็เลยราคาก็จะแพงหน่อยนะครับผมเม็ดใหญ่นี่ก็เหมือนกันเม็ดนี้หนัก15กะรัตนะครับเห็นไหม หนัก15กะรัตนะตัวนี้ เนี่ยไฟมันจะออกมาอย่างนี้นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าขาของมันเรียกว่าตาของมันนะครับตาแมวมันจะกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างนี้ ส่วนตัวนี้ โกเมนนะครับโกเมน Garnet นะฮะ Garnet โกเมนตัวนี้ <coughs> เป็นโกเมนโดโลไลท์นะครับเป็นโกเมนโดโลไลท์โกเมนโดโลไลท์นี่ มันจะประกายไฟจะสวยนะครับ ประกายไฟจะสวย โกเมนโดโลไลท์เนี่ยประกายไฟจะสวยนะฮะไม่เหมือนโกเมนไพโลบโกเมนไพโลบเนี่ยมันจะ ทึบๆหน่อยนะครับ เนี่ยตัวนี้สวย ประกายไฟดีนะครับโกเมนโดโลไลท์ สวยนะครับผมประกายไฟดีเนื้อพลอยสะอาดนะฮะ ตัวนี้เรียกว่าโกเมนนะครับ ต่อไปเป็นพลอยหนึ่งในพลอยนพเก้า พลอยไพลินสีน้ำเงินนะครับผม ตอนนี้พลอยไพลินสีน้ำเงิน ไพลินเม็ดนี้สวยครับหนัก2กะรัต กว่าๆนะฮะเศษ เป็นพลอยก้อนดิบนะครับตัวนี้เป็นพลอยดิบเป็นพลอยไพลินดิบนะฮะ ไพลินสีน้ำเงินเม็ดนี้สวยนะครับหนัก2กะรัตกว่าๆนะครับผมนะ ต่อไปเป็นพลอยบุษราคัมนะครับ Yellow Sapphire บุษราคัมจันทบุรีครับเม็ดนี้หนัก6กะรัตกว่าๆนะครับผมสวยงามมากนะครับปัจจุบันหาได้ยากมากครับ Yellow Sapphire นะครับผมของพลอยจันทบุรีนะครับน้ำหนัก6กะรัตนะครับผมเนี่ยสวยงามมากเลยพลอยบุษราคัมนะครับผม ต่อไปนะครับพลอยนพเก้าคือทับทิมหรือ Ruby นะครับผมสีแดงที่ผมเอาวางไว้รอบๆนะใช่หมดเลยนะครับผม ส่วนเม็ดนี้นะครับเป็นพลอยของทับทิมโมซัมบิกก็สวยนะครับผมอันนี้คือพลอยนพเก้าของไทยเราทั้ง 9 ชนิดนะครับผมรวมทั้งกับเพชรด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับของสิบกรอัญมณีในช่องสิบกรอัญมณีนะครับผมจะเอาพลอยสวยงามมาให้ชมตลอดนะครับสำหรับวันนี้ขอแนะนำไว้เพียงนี้ก่อนครับสวัสดีครับผม